จริงปะเนี่ยไลฟ์ทำไมวะ
ไลฟ์หมด อะไร
มันต้องทันเหตุการณ์
เออ
อ๋อเวลาเร็ว
ไม่เคยติดตามนะสิ
ไม่เคย
นี่อยู่บ้านดูตลอด
โอเค อ่ะ
วาง
เฟิร์นจ๋าวันนี้ค่ะแบบว่ามาร่วมงานแถลงข่าวยิ่งใหญ่อลังการเลย
ก็จะลืม อ่า
ใช่ค่ะ
เนาะเขาดาว
CentralWorld Bangkok Countdown 2024 เนาะก็อย่างที่บอกว่าเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว CentralWorld ไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆแล้วนี่มันเคาท์ดาวน์ด้วยแล้วปีนี้คือยิ่งใหญ่กว่าเดิมซึ่งของเดิมมันยิ่งใหญ่มากๆแล้วอ่ะคนก็แบบโอ้โหไปฟังตอนแรกสงสัยว่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ไงอันนี้คือมี line up ศิลปินกว่า60กว่าชีวิตเลยศิลปินไทยด้วย
อืม อืม อ่า โอ้โห เออ
โอ้
นี่ไงมันเยอะ
แล้วก็ยังมีศิลปินต่างชาติด้วยค่ะต้องบอกว่า
เออ
ครบทุกอย่างจริงๆมี wristband สีๆมีพลุมีทุกอย่างเลยแล้วก็เป็นดนตรียาวไปเลยค่ะ
อ่า เออจริงๆปกติแล้วเราอินกับเทศกาลเขาดาวน์แค่ไหนคะไป
ก็เขาดาวทุกปีนะ
เออ
แล้วก็จริงๆก็ติดตามถ้าเกิดว่าอันไหนเราไปอยู่ที่ไหนไม่ได้แต่เราสนใจเราก็จะดูไลฟ์ดูอะไรอย่างงี้ตลอด
เออ อย่างเขาดาวน์หลายคนที่นึกถึงเลยก็ต้องที่ CentralWorld
ใช่เพราะว่าเขาเป็นแลนด์มาร์คเลยค่ะแล้วก็เป็นเหมือนเทศกาลดนตรียาวเลยเพราะฉะนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่แค่เขาดาวน์นะเทศกาลอื่นก็คนก็มา
เออ
CentralWorld ตลอด
อืมเออเฟิร์นรัก CentralWorld ค่ะ
อ่า
อ่า
<laughs>
เจ๊
ชวนมาหน่อยเนาะใครวันนั้นใครแบบว่าว่างๆมาเขา
อ่ะเชิญชวนเชิญชวน
ใช่ค่ะ
ดาวน์ด้วยกันจ้า
จริงๆเขามี pre countdown ตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะก็เป็นแบบมีดนตรีมีเทศกาลมีความ festive ตั้งแต่วันนี้ก็มา CentralWorld ได้เลยหรือว่าจะแบบมาวันที่31เลยก็ได้ค่ะส่วนคนที่ไม่สะดวกมาก็มีไลฟ์ติดตามชมทางไลฟ์ได้นะคะทุกคน
อืม นี่เอออ่ะแล้วเขาดาวน์ไปเฟิร์นไปไหนคะ
ตอนนี้ก็มี plan กับเพื่อนๆแต่ว่าก็กำลังอยู่ในช่วงเคลียร์ความฉุกละหุกปลายปีอยู่ค่ะ
เออ
ก็คือไม่รับงานใช่ไหมเรา
ไปต่างประเทศเหรอ
คือมันเป็นรับมาแล้วค่ะส่วนใหญ่งานก็เป็นช่วงที่เคลียร์ค่ะ
เคลียร์งาน
เออ
ใช่
อันนี้คืออยากจะไปต่างประเทศหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะคิดว่าจะไปต่างประเท
อ่าไปกี่ปีคะไปกี่ปี
เป็นแผน ไปวัน16เดี๋ยวอะไรเนี่ยคะแค่ปีใหม่เนี่ยแหละค่ะ
อ่าไปเขาน์ดาวน์หน่อยมีประเทศเล็งไว้ยังว่าจะไปโซนไหนยังไง
ใช่ ก็มีเล็งๆไว้แล้วค่ะแผนไว้แล้วเหมือนกัน
อ่า เป็นโซนอะไรคะ
โซนๆนะคะ
โซนโซน
ใช่ค่ะ
อ่ะหลายคนคาดหวังเราไปกับครอบครัวไปกับเพื่อนหรือว่าชวนหนูนายไปด้วยคะ
คนอื่นถามเถอะ เออ น้องนาย
จริงๆก็คุณผู้ชายคนนั้นเขาก็อยู่ในช่วงเคลียร์งานถ้าเกิดว่าทุกอย่างแบบเรียบร้อยก็อยากให้ได้มาด้วยกัน
อ่า อ่าก็แสดงว่าคือตั้งใจอยากจะไปเป็นแก๊งๆด้วยกันนี่แหละเนาะ
จริงๆก็ตั้งใจอย่างนั้นมาตลอดเลยค่ะอยากให้เขาไปด้วยจริงไปไหนก็อยากให้เขาไปทุกที่แหละค่ะ
เออ ขาดเขาไม่ได้เลยเหรอคะ
ค่อยๆด้วยความทำงานกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยปีใหม่ก็แบบอยากให้ทั้งสองฝ่ายเคลียร์งานเสร็จๆเราได้ไปด้วยกัน
อ๋อ อ่า เออได้มีเวลาแบบพักผ่อนกันหน่อย
ใช่
เออติด
อันนี้คือเคลียร์คิวลงตัวอะไรหรือยังเอ่ย
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรลงตัวเลยค่ะที่กำลังพูดอยู่นี่คือทั้งสองคนพยายามหรืออย่างน้อยแบบอย่างน้อยถ้าเขาแบบได้ตามมาอะไรเงี้ยเราก็คงจะดีใจ
เออ ก็ยังดี
อืม
มาเจอสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะสักวันสองวันร่วมทริป
มายืนตรงนี้เราก็พูดก็ได้นะ หยอกหยอก
<laughs>
เอออ่ะหลายคนก็อาจจะคาดหวังเนาะเป็นเขาดาวแรกของคู่เราอะไรอย่างนี้
เออ เออ
ก็ไม่แรกนะคะ
อ๋อแบบว่า
วายอันนี้บอกหรืออวดนะคะ
บอกแต่ทุกคนรู้อยู่แล้ว
ในสถานะ แบบว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้เออใช่ไหม
เออ ในฐานะแฟน
อืมค่ะ
พูดไปเลยฮะเป็นดาราต่อไปฮะ
ก็ใช่ไงแต่ว่าก็อยากรอดูว่าจะเคลียร์ได้ไหมอยากให้เขาไปเหมือนกันค่ะอยากเขาดาวน์ด้วย
เออ เออ แต่ว่าก็บอกนายไปแล้วว่าเออถ้าแบบว่างก็ตามมาก็ยังดี
ใช่
อืมอืม อ่ะ
<laughs>
เออ
อ่าไปสวัสดีคุณพ่อด้วย
อ่า
ใช่ใช่ค่ะก็วันนั้นเหมือนเขาตามอันนั้นก็ตามมาเหมือนกันค่ะตามมาเราก็ไปส่วนใหญ่วันพ่อหนูก็จะอยู่กับคุณพ่ออยู่แล้วแล้วก็
อ่า อืมในใจมันมาค่ะ
อุ้ยมีคนดับไฟอยู่กับคุณพ่ออยู่แล้วแล้วก็เอาพวงมาลัยไปไหว้โดยปกติอะไรเงี้ยก็เลยชวนเขามาด้วย
เออ เออ อันนี้คือเป็นปีแรกในฐานะแบบว่า
ลูกเขย
ว่าที่ลูกเขย
อ่ะพ่อบอกว่าเป็นลูกชายอีกคน
อ่า
พ่อก็อวยพรให้หนูแล้วก็ส่วนใหญ่อวยพรให้นายเยอะกว่าด้วย
อ่าอ่าเก่งไหมนายวันนั้นเขาเก่งกิเดสกะไหม
ตอนแรกเขาก็ตื่นเต้นนะเขาบอกว่าทำยังไงบอกชิลมากก็ไปกินข้าวไปอะไรเฉยๆอะไรเงี้ยเขาก็พอเขาไหว้จริงๆเขาก็ชิลเขาอวยพรพ่อยาวเหมือนกันค่ะเขาก็เลยได้พรกลับมายาวส่วนเราไปติดเล่นก็เลยได้พรสั้นกว่า
เออเออ เออ เออ อ่าอ่า
วันนั้นเขาเตรียมตัวอยู่ยาวไหมว่าแบบจะไปพบคุณพ่อต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรยังไงไหม
อ๋อ เออ
ไม่หรอกค่ะชิลชิลจริงๆตอนเหมือนทริปนั้นเขาไปญี่ปุ่นมาเขาก็ซื้อแบบพวกเครื่องโกนหนวดอะไรเงี้ยมาฝากคุณพ่ออะไรเงี้ยน่ารัก
เออ อ่า อ๋อ
ว่าแต่ว่า
เออ
แต่พ่อหนวดไม่ขึ้นละมั้ง ไม่มี
<laughs>
แซวอ่ะเรียกว่าฝากตัวอะไรอย่างนี้ไหมคะฝากเนื้อฝากตัวกับครอบครัว
เออ เออ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นวันสำคัญก็เป็นเหมือนวันพ่อด้วยอะไรเงี้ยก็อวยพรรับพรกันเป็นสิริมงคลกับเด็กๆซะมากกว่า
อืม อืม อืม
แต่ในโซเชียลก็คือแบบว่าเนาะแบบว่าเข้ามา support เข้ามาหวีดกันใหญ่เลย
ใช่คนแซว
อืม
เออ
อืม
คุณพ่อพูดถึงนายยังไงบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะอวยพรแหละค่ะอย่างวันนั้นก็จะอยากให้พวกหนูแบบมีงานมีหน้าที่การงานสมบูรณ์มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเพราะพวกหนูสองคนทำงานเยอะช่วงนี้งานเยอะ
อืม คุณพ่อมีฝากเราไหมว่าเออนายแบบ
ดูแลแฟนด้วยนะ
ทำใจหน่อยนะ
ดีใจดีใจกับไฟ
เออแบบทำใจหน่อยนะเอาลูกสาวพ่อไป เป็นภาระหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาคงบอกว่าเอออย่าเอามาคืนนะอะไรอย่างงี้เป็นไปได้
อ่า
ไปแล้วไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไปแล้วอุ้ย
มีไหมมีไหม
โอ้ยแซวเล่น
ไม่ให้แล้วให้เลยไง
เออ
มีไหมมีไหมคุณพ่อมีฝากไหมว่าเออดูแลกันดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ค่ะก็คุย ไม่ค่อยค่ะก็จะอวยพรเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเข้าไป
อ่า
แต่คู่เรา
อันอย่างล่าสุดเหมือนพวกนั้นก็เหมือนได้มีการไปทำงานที่สิงคโปร์ขึ้นปกอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังได้
อ่า L L
ไหม
เดี๋ยวพูดทางผิดชื่อแก
อ๋อ GQ
ก็ยังไม่ถูก
ไม่ถูกสักอัน
นั่งเลยแก
5 4 3 2ค่ะขอโทษแทนพีพีด้วยค่ะ
ไปค่ะ
ก็ไปถ่ายหนังสือที่สิงคโปร์กันค่ะก็มีการแบบโปรโมทห้างให้ทางนู้นเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ก็เป็นทริปที่น่ารักดีค่ะสนุกแล้วก็ที่นู่นคือนายเขาเซียนร้านอาหารที่นู่นเขาจะแบบว่าอันนี้อร่อยครัวซองนั้นอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ พาไปกิน
สิงคโปร์นี่ไปทุกเดือนไหมคะเหมือนเดือนก่อนก็ไปหรือว่ามันเป็นทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ทำอย่างนั้นเนาะ
<laughs> ยังงง
น่าจะครั้งเดียวแหละค่ะแต่ว่าเราเพิ่งได้มี
ไม่ครั้งเดียว
งานต้องออกก่อนเราถึงจะลงรูปโปรโมทได้
เออเออ
ค่ะเรียกว่างานคู่ก็คือปังส่งท้ายปีเลย
มัน
ก็ดีใจค่ะมีคนแบบว่าอยากจ้างคู่เราก็ดีใจ
เอออันนี้คือโปรเป็นโปรเจกต์ลับที่นายเคยบอกว่าที่ไปถ่ายด้วยกันที่สิงคโปร์ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
คือขึ้นปกนิตยสาร่
ใช
เออแล้วมีสัมภาษณ์อะไรพิเศษอะไรที่นู่นคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้ยังเลยค่ะแต่ไปได้อีก
อ่า อ่ามีคิวเหรอ
อืม
ยังไม่มีหรอกตอนนี้ถ่ายละครเยอะ
เออ อ่า
แต่เดี๋ยวละครหมดไปได้ค่ะ
เออ
ถ้าเทียบงานคู่ตอนนี้ก็คือแบบมีค่ะงานคู่มาเรื่อยๆเลยไหมคะเฟิร์น
ก็มีคุยอยู่เรื่อยๆเลยค่ะแต่ก็คือตอนนี้ด้วยความที่เขาก็ละครเร่งจะปิดมกราเหมือนของใบมีประมาณมีโปรเจกต์ค้างอยู่4เรื่องก็เลย
อืม อืม อืม
ยังแบบยังไงดีอะไรเงี้ย
เออ อ่ะโอเค
เรื่องของหอย
อ่ามาต่อมี
ไม่มีโอกาสเลย
มีเออมีอีกมีอีกคุณแม่มา
แกก็ตัดจบ
ก็คือก่อนหน้านี้เหมือนแบบแอนโทเนียเขาแบบว่าแบบกรีดให้นายอะไรอย่างงี้เราเห็นแล้ว
อ่า
เราเห็นแล้วเราก็ปลื้มใจไปด้วยเพราะว่าวันนั้นเราก็เชียร์อยู่ชิดขอบจออะไรอย่างงี้แต่ก็มีบทพี่นายไปว่าอุ้ย
เออ
อัดคลิปเป็นทางการมากเลย เขาก็บอกว่าหรอดูทางการไปหรออะไรเงี้ยแต่เขาจะแบบเหมือนเขาจะสุภาพจะแบบจะเกรงนิดนึงเวลาแบบอัดคลิปให้อะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
ในฐานะแฟนมีคนแบบกรี๊ดแฟนเราแบบนี้เราเป็นยังไงบ้างคะ
ภูมิใจ
อืม
ก็แบบน่ารักดีเน้องสาวๆมาแบบชื่นชม
สาวๆซึ่งตัวนายเองก็ชมแอนโทเนียอยู่แล้ว
เออ เออ
ว่าแบบโอ้เขาสวยมากเลยเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่า พิมพ์มาถามหนูว่าทำไลน์ไม่ตอบหนูบอกว่าเชียร์นางงามอยู่ดูซาอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องดูด้วยฝั่งกองเขาก็ดูด้วยอะไรเงี้ย
เออ อืม
เออ
เป็น moment น่ารักน่ารักเนาะ โอเคค่ะ
อ่
เรียบร้อย
เรียบ
า
ค่ะ insert นะ
ร้อยค่ะ insert ค่
อินเสิ
คะจบ
ร์ต
ะ
จริง
จบจริงแล้ว